ที่พูดนั่นเอง อาจทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ดุสิตสมิท เรื่องของการพูดของเราเนี่ยในโลกของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองระบบด้วยกัน
นายก นายกครับ
ที่ใหญ่ๆ Toastmaster แล้วก็ของ
นายกนายก อาเรียน
Dale Carnegie
ตอนนี้อาเรียน
นะครับ
อ๋อ
ใน Toastmaster เนี่ยจะมีบทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่ซึ่งนานมาแล้วนะฮะ ของเราเนี่ยไม่กล้าใช้คำว่า Toastmaster เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเก็บตังค์เรา มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยใช้คำว่าแทนด้วยด้วยระบบสากล แต่สโมสรฝึกการพูดของเราเนี่ย ถ้าจะเป็นสโมสรเดียวที่ฝึกเป็นรุ่นๆแบบนี้ นะครับ สมัยผมที่อยู่รุ่นที่สิบเก้าเนี่ย มีคนมาเรียนจากน่านก็มี บางรุ่นนี่ เช้าอยู่ภูเก็ต บินมาเชียงใหม่ ขับรถมาเรียนตอน เรียนตอนเย็นวันเสาร์ก็มีนะ มีลูกน้องประมาณเป็นพันคนก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ที่เดียวที่ฝึกเป็นรุ่นๆแบบนี้ เพราะจะแต่ละรุ่นก็จะมีเรื่องของบรรยายมีสาธิต และมีระบบที่ค่อนข้างจะชัดเจน นะครับ ประมาณยี่สิบสองครั้งที่เราจะเจอกัน ด้วยระบบที่เรามีอยู่เนี่ย ทำให้ พัฒนาคนได้ตามลำดับได้ได้เรื่อยๆ นะครับ เรื่องของการ ฟัง การคิด การพูด เราฝึกฟังด้วยนะ อย่างตอนนี้เราฝึกฟังอยู่ ในห้องแบบนี้เนี่ย มีคนพูดได้คนเดียว ที่เหลือต้องฟังหมด ฟังยังไงถึงจับใจความได้นะครับ หรือฟังยังไงถึงฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังอย่าง deep listening อะไรอย่างเงี้ย เราจะมีการฝึกด้วย แล้วบางทีจบกันแล้วเนี่ย เราจะมีเรื่องของ สุนทรียสนทนาอะไรอีก แล้วแต่นะครับ เป็น dialogue ด้วย นะครับ ในการพูดของเราเนี่ย มีอยู่ หลักสูตรตามนี้นะฮะ อย่างสัปดาห์หน้าก็จะเจอละ เรื่องของการควบคุมความประหม่า Ice Breaker นะครับ มีการบรรยาย ก่อนจะควบคุมความประหม่าเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ย พวกเราจะ มีเรื่องของเกม มีเรื่องของความสัมพันธ์กันก่อน เพื่อให้เรารู้จักมักคุ้นกัน พอเรารู้รู้จักมักคุ้นกันเนี่ย ความประหม่าก็จะน้อยลง เฮ้ย เป็นเพื่อนกันนี่นาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนกัน ก็ได้หมดเลยนะครับ ในช่วงแรก พอช่วงที่สองก็จะมีเรื่องของการละลายความประหม่า เรื่องของการพูดฉับพลัน พูดฉับพลันหมายความว่า อ่า คุณ คุณอุ่นช่วยขึ้นมาพูด เรื่องของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสัก สักสองนาทีได้ไหม ทันทีเลย ก็ขึ้นมาสองนาที หรือ คุณยีนมาพูดว่า ถ้าถ้าจะมีคนมาเที่ยว ลำปางสัก วันหนึ่งพาเที่ยวที่ไหนดีเชิญทันทีเดี๋ยวนี้ขึ้นมาพูดได้ไหมสองนาที ประมาณนี้ฉับพลันซึ่งจะมีการบรรยายมีสาธิตในคราวหน้า และจะมีเรื่องของการพูดแบบเตรียมตัว เตรียมตัวนี้จะของเราจะเป็น เราก็น่าจะมั่นใจได้เลยว่า เพราะว่าผมอยู่ตั้งแต่รุ่นที่สิบเก้าใช่ไหม เห็นมาทุกรุ่น ทุกคนได้พัฒนาหมด และเราจะพัฒนาจาก ตัวท่านเองนะ ตัวอย่างอย่างพี่หน่อยก็แนะนำจากตัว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 พี่หน่อยเองจะจากนายกเองเราไม่ได้ว่า คนนู้นเปรียบเทียบกับคนนี้คนนี้เปรียบเทียบไม่เราจะพยายามดูว่าคนนี้เนี่ยพัฒนาในเรื่องการพูดเป็นยังไงบ้างในในแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการฟัง การคิดการพูดที่ดีกว่าเนี่ย จะได้พัฒนาแน่นอน นะครับสมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยเป็นภารโรงอยู่แถวธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาเรียนด้วยกันก็ฝึกด้วยกันก็เห็นพัฒนาเลยขึ้นมาก็เออ พอจบก็ ก็พูดได้ นะครับ บทที่หนึ่งของเราเรื่องของการแนะนำตนเองเป็นง่ายๆฮะพูดเรื่องตัวเอง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะห้านาทีของเราจะมีระบบว่าห้านาที ห้านาทีเท่านั้นแล้วไม่มีโพยด้วยนะ ต้องไม่มีโพยต้องขึ้นมาแบบไม่มีโพยนะถ้าใครไปดูใน Toastmaster เอ้ยเขามีโพยได้นี่ของแต่ของสโมสรฝึกการพูดของของเราเนี่ยจะไม่มีโพยแล้วก็ต้องพูดไปเรื่อยๆค่อยให้คนรู้จักเราได้ ให้เขารู้จักแล้วควบคุมความประมาทได้เป็นบทของเขาเรียกว่า Ice Maker นะครับพอพูดเสร็จก็จะมี ผู้ประเมินผลเฉพาะตัวมาประเมินเรา นะครับว่าเป็นยังไงบ้างการพูดเราผ่านไหมเอ่อจะจะจะไม่ได้บอกว่าผ่านไม่ผ่านคนจะบอกว่าผ่านไม่ผ่านนี้จะเป็นผู้ประเมินผลทั่วไป มาประเมิน นะประมาณสักสองนาทีสามนาทีมาประเมินเขียนมาพูดแล้วก็ที่เหลือก็จะเขียนไป เขียนเป็นแผ่นเราจะมีเลยพอเราพูดเสร็จวันนั้นเราจะมีกระดาษมาแผ่นหนึ่งอ่านเลยว่าเราเป็นยังไงบ้างในวันนั้น มีทั้งการพูด ประเมินผลเฉพาะตัวด้วย และการเขียนในบทที่หนึ่งเรื่องของการควบคุมความประมาทนะฮะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็พูดใหม่กำไร สบายนะฮะได้พูดใหม่ ถ้าผ่านก็เตรียมตัวในบทที่สองต่อไปพูดเรื่องประทับใจพูดเรื่องประทับใจหมายถึงว่า เรื่องอะไรก็ได้ที่ มันฝังอยู่ในใจเราแล้วเราอยากเล่า สมัยก่อนที่ผมฝึกที่งาวนี่เขาเล่าเรื่องการแบบ โดนโดนหมูป่ากัด สู้กับหมูป่าแล้วชนะแล้วก็มาเล่า อืมเห็นไหมเห็นไหมฮะว่าอะไรก็ได้ขอให้มันแบบมันออกจากใจแล้วเราจำความรู้สึกนั้นได้ว่า มันเป็น เราเห็นอย่างนั้นเลยเราฟังแบบนั้นแล้วก็เราพูดด้วยความรู้สึกที่เราอยู่ในวันนั้น เพราะฉะนั้นการพูดที่ออกจากใจมันจะมีพลัง นะบทที่สองแค่นั้นเองพูดเรื่องของตัวเอง ง่ายๆนะห้านาทีของเราจะมีห้านาทีเนาะ เริ่มสี่นาทีต้องอยู่ในสี่ถึงหกนาที นะเราจะเราจะมีไฟฮะพูดจริงๆเรามีไฟพอเริ่มพูดปั๊บไฟสีเขียวจะปรากฏ อ่าไปเรื่อยๆพอสี่นาทีปั๊บเป็นไฟสีเหลืองสีเหลืองคือเริ่มลงได้แล้วถ้าลงก่อนไฟสีเหลืองไม่สำเร็จพูดน้อยไป ถ้าพอไฟสีแดงปั๊บ ห้านาที พอถึงหกนาทีไม่ยอมหยุดกริ๊ง ไม่ผ่านละ ต้องสี่ถึงหกนาทีเท่านั้น อันนี้หมายถึงเวลานะ แต่ว่า เป้าประสงค์ของบทก็ต้องได้เช่นบทที่หนึ่งต้องเรื่องของควบคุมความประมาทได้ฟังรู้เรื่อง บทที่สองพูดเรื่องของความรู้สึกในใจของตัวเองให้มีพลังนะบทที่สามคนนี้เป็นสุนทรพจน์ละ สุนทรพจน์มีเรื่องของอะไรฮะเรื่องของคำนำ มีเนื้อหามีสรุป ทำไงถึงให้คำนำตื่นเต้น ดึงความสนใจอย่างพูดในงานแต่งงานคนกินเหล้ากันเต็มหมดเลยนั่งเฮฮาเต็มไปหมดเลยทำไมถึงให้เขาหยุดให้ได้ แล้วฟังเรา เราจะขึ้นต้นอย่างไรให้เขาฟังเราให้ได้ โอ้โหนี่ท้าทายนะ หรือคนที่กำลังจะขายของ คำพูดแรกที่เราจะพูดกับลูกค้าของเราอ่ะให้เขารู้สึกว่าโอ้เราน่าสนใจเนี่ยเราจะพูดอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากคำพูดประโยคแรกเป็นเรื่องของบทที่สาม เสร็จแล้วเนื้อหาก็จะต่อเนื่องเข้าไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่บทที่สองมันจะมีเริ่มมีชื่อเรื่องละ บทที่หนึ่งเป็นเรื่องของการแนะนำตนเองบทที่สองมีชื่อเรื่องบทที่สามมีชื่อเรื่อง พอจบบทที่สองปั๊บ เราเริ่มไม่ทำหน้าที่แล้วนะ อาจจะมานั่งจับเวลา มาเป็น มาเป็นเขาเรียกว่าปฏิคม หรือเป็นประธานฉับพลันเพราะฉับพลันที่ต้องเชิญคนมาพูด นะ หรือ เป็น พิธีกรอย่าง ต้องผ่านบทที่สามก่อน พอผ่านบทที่สามปั๊บสามารถขึ้นมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มฝึกหน้าที่ต่างๆด้วย นะครับพอบทที่สามเรื่องของคำนำเนื้อหาสรุป สรุปนี่คือ วันนี้เราพูดเรื่องพูดเรื่องนี้ทำไมอ่ะ ทำไมถึงทำไมถึงพูดเรื่องนี้พูดเพื่อเชิญชวนเพื่อให้มาลงเลือกตั้งให้เรา หรือพูดเพื่อ ให้หยุดบางอย่างที่ไม่อยากให้ทำเขาต้องเข้าใจเจตนาให้ได้ ภายในห้านาทีให้ได้ ความงดงามอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราพูดชั่วโมงหนึ่งมันง่ายนะ เราเราจะเล่าเรื่องก็เราก็เล่าไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเอาทั้งหมดมาพูดภายในห้านาทีให้มันได้เป็นเนื้อหาแล้วคนฟังเราตลอดเวลาเนี่ย เราจะพูดอย่างไร อันนี้คือบทที่สาม บทที่สี่เรื่องของท่าทางเรื่องของสายตา อันนี้ต้องมีละ ถ้าเรายืนเฉยๆเราจะรู้สึก มันมันไปไหนไม่ได้แต่ถ้าเรามีท่าทางเราเริ่มสบายขึ้นบทที่สี่จะเป็นเรื่องของธรรมชาติมากขึ้น เพราะการใช้ท่าทางมันจะทำให้เรา คำพูดของเรามีพลังมากขึ้น ถ้าพวกเราเคยสนใจเรื่องของการสื่อสารจะเห็นว่าเรื่องของน้ำเสียงกับเนื้อหาที่ฟังเนี่ย รวมๆกันอยู่ประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่าทางต่างๆเนี่ย มีความหมายเรื่องของการสื่อสารมากกว่าครึ่งเลย ท่าทางนี้นะครับเชื่อไหมฮะ ขอยืมตังค์หน่อยสิ ให้ยืมไหม ไม่ให้หรอก ดูท่าทางไม่ได้คืนแน่อะไร ใช่ไหมฮะท่าทางนี่สำคัญความมั่นคงเพราะฉะนั้นนี่เรื่องของการฝึกท่าทาง เรื่องของบทที่สี่นะครับก็จะมีโอกาสได้มาบทที่ห้านี่เรื่องของน้ำเสียงละ สูงต่ำหนักเบาช้าเร็วหยุด ทำไงถึงให้การพูดที่มีพลัง ทำการพูดให้เราเน้น สาม สี่ ห้าที่เป็นสุนทรพจน์ละต้องมีคำนำเนื้อหาสรุป บทที่หนึ่ง สองไม่ต้องก็ได้ขึ้นยังไงก็ได้ลงก็ได้ก็ได้ขอให้ฟังรู้เรื่องและเป็นเนื้อเรื่องของเราตรงตามวัตถุประสงค์ซึ่งในแต่ละบทก็จะมีรายละเอียด ต่างๆกันออกไปนะจะมีคนบรรยายมีสาธิตให้ดู นอกจาก เราจะฝึกเรื่องของ เรื่องของเรื่องของความประมาทแล้วเรื่องของฉับพลันแล้วเรื่องของการ เตรียมตัวแล้วบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเราจะมีโต้วาที แหมเอาความรู้ทั้งหมดเลยมาแบ่งฝ่ายเป็นโต้วาทีตอนจบในวันรับมอบวุฒิบัตรเชื่อว่าพวกเราคงได้กันทุกคนนะคงจบกันทุกคนเนี่ยเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับได้ระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องของการฝึกบุคลิกภาพพัฒนาบุคลิกภาพเรื่องของการฟังมีคนมาบรรยายพิเศษคุณวิเชียรบุญทาจะมาพูดเรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆแล้วพวกเราก็จะมาพูดเรื่องโอกาสต่างๆเรื่องของงานแต่งงานเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่เรื่องของวันเกิด ต่างๆในการช่วงของของการพูดฉับพลัน และจะมีพูดเรื่องของเรื่องของการเบื้องหลังการพูดจะเป็นเรื่องของ เอ็น แอล พี Neuro Linguistic Programming เอ็น แอล พี ต่างๆนะฮะเรื่องของจิตใต้สำนึกต่างๆก็จะมีคนเสิร์ฟมาเป็นช่วงๆมานะครับเป็นความรู้ที่เราจะได้ในการบรรยายในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับ เราจะต้องมาสัก ร้อยละหกสิบ จำนวนยี่สิบสองครั้งนะ คูณไปประมาณร้อยละหกสิบ ถึงจะถึงจะน่าน่าน่า น่าจะดีนะครับเพราะว่าเราขอเราขอแบบนั้นบางท่านนี่มาทุกครั้งเลยนะฮะอย่างคนที่จะมา พูดต่อไปเนี่ยมาทุกท่านมาทุกครั้งเลยนะมายี่สิบสองครั้งเต็มเพียบมาทุกทุกครั้งเลยและต้องพูดฉับพลันอย่างน้อยสองครั้ง พูดฉับพลันนะ บางคนไม่ยอมพูดฉับพลันกลัว มาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มหกโมงนะฮะ หกโมงถึงสามทุ่ม เราพยายามจะเลิกสามทุ่มให้ได้ เพราะดึกไปเดี๋ยวน้องๆต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ หรือว่าต้องต้องไปเรียนพิเศษต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามจะเลิกสามทุ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลิกสามทุ่มได้ เราก็ต้อง เริ่มประมาณหกโมงให้ได้ ถ้าเริ่มหกโมงให้ได้เราก็ต้องมาประมาณสักห้าโมงครึ่งถูกไหมครับ นะไม่มีทางไปมาถึงปั๊บเปิดเลยไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเริ่มหกโมง เลิกสามทุ่ม เพราะฉะนั้นเรื่องของการลงการพูดก็สำคัญมากเลย ไม่ใช่ว่าแรกๆไม่มีใครลงหลังๆลงกันสิบห้าคนเงี้ยเลิกสามทุ่มได้ไหมไม่ได้ ยากมาก เราก็จะลงประมาณสักวันละแปดคน นะครับอย่างมากก็คนที่พูดไม่ผ่านก็มาเสริม ซึ่งเราจะจัดให้ จัดให้ว่า สัปดาห์แรกยังยังคราวหน้าก็ก็ยังไม่ฝึกใช่ไหมครับ สิบแปดยังไม่ฝึก สิบเอ็ด สิบแปดยังไม่ฝึก ฝึกอีกทีก็สิบแปดบวกก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่ อ่านะครับ สิบเอ็ด สิบแปด บวกก็ยี่สิบห้าก็เริ่มฝึกบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งก็จะมีจัดเลย ว่า ใครจะพูดมีรายกลุ่ม ใครไม่ว่างวันนั้นแลกกัน รับผิดชอบกัน เพราะว่าถ้าเราเริ่มพูดในในตามเวลาที่ กำหนดไว้เนี่ย ก็จะทำให้ทุกอย่างมันเลิกได้ตรงตามเวลาคนประเมินก็ประเมินได้สบาย นะครับ เรื่องของการฝึกพูดก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามีใครสงสัยอะไรไหมนะครับ เรามั่นใจแน่นอนว่าท่านสามารถพัฒนาได้แน่นอน นะครับ เรื่องของการฝึกทำยังไงถึงจะ การฝึกพูดเนี่ยไม่ใช่สำหรับ มาพูดหน้าชุมชนแบบนี้อย่างเดียวนะ ไว้สำหรับพูดกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย ไว้สำหรับพูดกับลูกด้วย เพราะว่าคนจะพูดได้ดีต้องฝึกฟังด้วย ต้องฝึกฟังด้วย นะครับ ถ้าเราฝึกฟังดีๆเนี่ย เคยมีคนฝึกฟังแล้วเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยพอลูกน้องพูดมาปุ๊บเนี่ย คุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงไม่จบอะตกลงกันไม่ได้ แต่พอฝึกฟังปั๊บ โอ้โหฟังลูกน้องเสร็จปั๊บพูดอีกสองประโยคจบละ ลูกน้อง พี่ครับพอดีเพราะฉะนั้นการฝึกฟังนี่สำคัญมาก แล้วคนที่มาที่นี่เนี่ย ทุกคนมาฝึกนะ รุ่นพี่ทุกท่านมาฝึก เป็นระบบ รุ่นพี่แนะนำรุ่นน้องไม่มีอาจารย์ไม่ใช่ว่าคนที่มาประเมินเราต้องเป็นคนที่เก่งกว่าเราไม่ใช่แต่ด้วยระบบของการฝึกเนี่ย มีเรื่องของหลักของบทแต่ละบทเรื่องของการที่เราขึ้นมาพูด เรื่องของการที่มีประเมินมีผู้ประเมินผลเฉพาะตัว มีผู้ประเมินผลทั่วไป ซึ่งจะบอกว่าผ่านไม่ผ่านมีการแนะนำโดยรวมและมีการฝึก ที่ที่ถือว่าเป็น มิตรไมตรีครับ แนะนำกัน คนที่มาประเมินเราก็มาฝึกกันกัน มีตั้งแต่รุ่นนู่นนะเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำรุ่นเนาะสิบเอ็ดก็มีนะฮะสิบสี่สิบห้าท่านไหนท่านไหนรุ่นมากสุดฮะสิบสิบเอ็ดป่ะฮะหรือสิบสี่สิบเอ็ดพี่วีระพงษ์สุขรุ่นสิบเอ็ดนะฮะคิดดูแล้วกันสมัยไหนอะนะฮะมามาช่วยกันผมรุ่นที่สิบเก้านะพี่นิรันดร์ลอยชื่นรุ่นสิบสี่นะฮะสิบห้านะก็เนี่ยฝึกมาเรื่อยๆทุกคนมาฝึกคนที่รุ่นที่สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดก็มาฝึกกันแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ฟังกันว่าเนี่ยเขาเขาเป็นยังไงบ้างมีอะไรก็คุยกันนะครับถือว่าเป็นการฝึกตามระบบด้วยระบบที่ดีด้วยระบบการฝึกที่ดียี่สิบสองครั้งเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าสโมสรจะทำให้ท่านพัฒนาเรื่องของการฟังได้การคิดที่เป็นระบบได้และการพูดที่ดีกว่าได้ครับ